พวกคุณกำลังทำอะไรกันอะ
ปฏิบัติการความมัน รู้จักปะ
คอนเสิร์ตใหญ่
เล่นกันสด
เพลงใหม่ทั้งหมด
แขกรับเชิญเพียบ
รับรอง เจ๋ง
หน้าตาอย่างกับเด็กเรียน จะมีอะไรมาโชว์เขา
อย่าดูถูกกันสิครับ
ไม่บอก
แล้วนายล่ะ เจ้ากระรอกน้อย
ลูกทุ่งสิครับ
เต้นกันลืมตาย
Asian pop
สไตลิสต์ล็อกไง ลุงเคยฟังบ้าง
เป็นผู้หญิงอยู่คนเดียวจะไหวเลยจะไหวเลยงานนี้กูเสียตังค์มาดูนะกูเสียตังค์มาดูนะไม่ได้ดูนะไม่ได้ดูฟรีซ้อม
พูดอีกนานไหมเนี่ย
ฉันว่ากลับบ้านไปกินนมดีกว่ามั้ง
ขี้บ่น
ไม่เหนื่อยเหรอ
ปฏิบัติการความมันกับ 6 สุดยอดนักล่าฝัน วิทย์ AF1 อ๊อฟ AF2 ตุ้ย AF3 นัท AF4 นัททิว AF5 และซานิ AF6 กับคอนเสิร์ตครั้งยิ่งใหญ่แห่งปี กรุงศรี The Winners Project Victory of the Winners คอนเสิร์ตมันๆ การันตีคุณภาพ โดย 6 ผู้ชนะจากเวที True Academy Fantasy พบ 6 โชว์ยิ่งใหญ่ที่จะทำให้คุณประทับใจ จนหัวใจเต้นเป็นจังหวะพิเศษกว่าที่เคย เพิ่มสีสันด้วยแขกรับเชิญสุดพิเศษ และเพลงใหม่ล่าสุดที่ไม่อยากให้ใครพลาด เปิดหู เปิดตา คุณให้พร้อม เพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งของปรากฏการณ์นี้ คอนเสิร์ตระเบิดความมันเสาร์ที่ 22 พฤษภาคมนี้ Impact Arena เมืองทองธานี กรุงศรี The Winners Project Victory of the Winners
น่าดู